สวัสดีครับอยู่ผมกอฟนะครับในวันที่ถ่ายคลิปนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับผมอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดแปด มาแล้วนะครับว่าในการอัปเดตครั้งนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี สอง โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ไอ ดี Password ในการเติมราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ สอง ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Over Top Up หรือ แอด Line Over Top Up ได้เลยครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ เวลาอัปเดตนะครับ อัปเดตวันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม เดือน เจ็ด นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ เวลา หกโมงเช้า แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นนะครับ จะเสร็จภายใน ห้า ชั่วโมง บวกลบแล้วน่าจะประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ราวๆนี้ก็ไว้ถึงเที่ยงแล้วค่อยเปิดกาชาอะไรแบบนี้นะฮะ เรียนเสร็จ แล้วก็มีเรื่องการวิธีอัปเดต Client ด้วยนะครับ คืออัปเดตแบบไหนนะฮะ ตอนนี้นะครับ ใครที่เล่นเกมอยู่นะครับผม หรือว่ายังไม่ได้เล่นเกมก็ตามทีนะครับ เราสามารถอัปเดตไว้ล่วงหน้าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องดูในเรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับ ว่าทั้งโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยพื้นที่พอหรือเปล่านะครับ แพลตฟอร์มอื่นๆน่าจะไม่มีปัญหานะครับ น่าจะหาวิธีการเพิ่มพื้นที่กันได้เนาะ แล้วก็มีเรื่องของรางวัลด้วยนะครับผม ทุกคนน่าจะรอสิ่งนี้กันอยู่นะฮะ การอัปเดตนะครับ เราจะได้ทั้งหมด สามร้อย Primogem นะครับ ตรงนี้มีวงเล็บด้วยนะว่า หกสิบ Primogem ต่อการปิดปรับปรุงทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ทุกคนก็จะพยายามพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าปิดต่ออีกหน่อยได้ไหม
ปิดต่ออีกหน่อยได้ไหม
<laughs> ใช่ไหม ผมว่าต้องมีคนพูดอันนี้แน่เลย ปิดต่ออีกหน่อยได้ไหมนะ ขอเพิ่มอีกสัก หกสิบ ก็ยังดีนะครับ แล้วก็สำหรับรางวัลการชดเชยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเขียนมาอย่างชัดเจนนะครับ รางวัลชดเชยนะครับ จะได้เฉพาะคนที่มี rank ผจญภัยเลเวลห้าขึ้นไป แถมมีบอกกันด้วยนะครับว่าก่อนวันที่ สิบสาม ด้วยนะครับ ถ้าใครกะว่า รี ไอ ดี แล้วมาเอา Primogem อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเล่นให้เลเวลห้าขึ้นไปก่อนนะครับ เอาล่ะนะ ตอนนี้ก็มาถึงเนื้อหาอัปเดตในครั้งนี้กันแล้วนะครับ บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากๆนะครับ เรื่องแรกนะครับผม พื้นที่จำกัดเวลานะครับ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ รอบไปแล้วก็จำกัดเวลาเหมือนกัน หมู่เกาะ Golden Apple นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ารอบที่แล้วเนี่ย ผมคนนึงนะครับที่พลาดไปนะครับ พลาดในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ แต่ช่วงนั้นน่าจะหมดไฟพอดีนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นต่อ ก็เลยแบบทิ้ง Primogem ไปเยอะมากนะครับ แต่รอบนี้ต้องเก็บให้ครบนะฮะ ซึ่งเงื่อนไขในการเข้าหมู่เกาะ Golden Apple นะครับ ต้องมี rank ผจญภัยนะครับ มากกว่าหรือว่าเท่ากับเลเวลสามสิบสองนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แล้วก็ต้องผ่าน quest เทพเจ้าบทที่สอง สายลมแห่งฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะครับ จากนั้นก็ต้องผ่าน quest ระดับตำนานของโมนาด้วยนะครับส่วนในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ตรงนี้มีการเขียนไว้ด้วยนะครับว่า quest ของโมนานะครับ rank ผจญภัยที่สามารถรับ quest นี้ได้นะครับ ถูกปรับนะครับเป็น rank ผจญภัยเลเวลสามสิบสองนะครับ แสดงว่าถ้าคนที่เลเวลยังไม่ถึง สามสิบสอง นะครับ ก็ไม่สามารถรับ quest ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปเกาะ Golden Apple ได้ด้วยนะฮะ เรื่องสุดท้ายของหมู่เกาะ Golden Apple นะครับ หลังจากที่สิ้นสุดเวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ จะไม่สามารถไปที่เกาะ Golden Apple ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปเปิดกล่อง ไม่สามารถไปรับ quest หรือว่าอะไรสักอย่างได้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ อันนี้นี่ผมเสียดายมากเลยนะครับ ไม่สามารถไปได้ ทีนี้มาดูตัวละครใหม่กันบ้างนะครับ สงบจิตผสานชาว ชิคาโนอินเฮโซนะครับ ตัวละครใหม่นั่นเองนะฮะ ตัวละครที่หลายๆคนก็รอเหมือนกัน ผมเองก็เป็นหนึ่งอันที่รอนะครับ เป็นตัวละครสีดาวเวอร์ชันรวมและใช้สื่อไว้เป็นอาวุธนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมคาดหวังลึกๆนะครับว่าเฮโซจะเป็น ดี พี เอส ธาตุลมตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมคาดหวังมากเลยนะ ผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะฮะ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถัดมานะฮะเป็นดาบใหม่นะครับผมดาบปีศาจนะครับ เอ๊ะผมจำได้ว่ามันเป็นประเด็นอยู่ไม่ใช่เหรอดาบวันนี้เนี่ย เหมือนในเพจอ่ะมันแปลว่าดาบปีศาจนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะเป็น curse หรือเปล่า คือที่แปลว่าคำสาปหรือว่าต้องสาปประมาณนั้นนะครับ ใช้คำว่าดาบต้องสาปแทนได้ไหม <laughs> มันน่าจะดูเท่กว่าปะนะฮะ เป็นดาบสี่ดาวนะครับ ซึ่งสามารถรับได้นะครับ น่าจะเป็นของรางวัลจาก quest Kazuha นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของกิจกรรมใหม่นะครับผม โอ้กิจกรรมน่าจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละกิจกรรมเลยนะฮะ กิจกรรมแรกนะครับ ว่องไวทะลวงคลื่นนะครับ เปิดให้เล่นวันที่ สิบห้า นะครับ สิบโมงเช้า กิจกรรมถัดมานะครับ ภูผาควันสาลาหมอก ชื่อมันโอ้มันไทยไปไหมเนี่ย dungeon ปริศนาสุดมืดมิด ก็เปิดให้เล่นวันที่ สิบหก ตอนตีสี่นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นหมู่เกาะเส้นสายขับขาน dungeon ปริศนาสุดมืดมิดอ่าน่าจะเป็นอย่างเดียวกันไหม อารมณ์แบบค่อยๆทยอยเปิดนะครับ กิจกรรมนี้เปิดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เวลาตีสี่กิจกรรมถัดมานะครับ เมืองสูงสง่าแห่งราตรีบริสุทธิ์ dungeon ปริศนาสุดมืดมิด กิจกรรมนี้เปิดเล่นวันที่ สิบแปด นะครับ เวลาตีสี่และสุดท้ายนะครับโถงดาราพยากรณ์ dungeon ปริศนาสุดมืดมิด เปิดให้เล่นวันที่ สิบเก้า นะครับ เวลาตีสี่เหมือนกันแล้วในระหว่างที่มีกิจกรรมนะครับ ก็จะมีร้านค้ากิจกรรมด้วยนะครับ เปิดในวันที่ สิบหก นะครับ เวลาตีสี่เช่นเดียวกัน หลังจากที่มีการเปิดกิจกรรมให้เล่นแล้วนะครับ ก็คือเปิดยาวๆเลยนะครับผม ทุกคนสามารถเล่นได้เรื่อยๆ จนสิ้นสุดเวอร์ชัน สองจุดแปด เลยนะครับ เงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับ แรงผจญภัยต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับ สามสิบสอง ขึ้นไปนะครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่ามันค่อนข้างจะสูงประมาณหนึ่งนะครับ คนที่สมัคร ไอ ดี เล่นใหม่ณเวลาเนี้ยวันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ สิบเอ็ด นะครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลา สิบห้า วันขึ้นไปไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ ถึงจะเรียกว่า สามสิบสอง นะฮะหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ เรื่องถัดมานะครับ เป็น costume ใหม่ล่าสุดนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับสำหรับ skin Diluc กับ Fischl นะครับ skin แรกนะครับผมเป็น skin ของ Diluc นะครับ เพลิงมหันต์รัตติกาล โอ้โห ชื่อโคตรเท่เลยนะฮะซึ่งชุดของ Diluc เนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครับว่ามันจะมีเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเสริมของ Diluc หรือเปล่านะครับ แต่คำอธิบายนะครับบอกว่าหนึ่งในชุดที่ Diluc สวมใส่เมื่อออกปฏิบัติการลับว้าวราวกับเปลวไฟที่ลุกโชนท่ามกลางเงามืด ร่องรอยสีแดงเข้มที่สุดปลายทัศนวิสัยของศัตรูคือฝันร้ายที่คงอยู่กับพวกเขาไปตลอดชีวิตโอ้โหคำโปรยแบบนี้นะฮะใครที่เป็น main Diluc นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับ skin นี้นะฮะถัดมานะครับผมเป็น skin ของ Fischl นะครับห้วงฝันแห่งรัตติกาลนะครับชุดพิธีการของเจ้าหญิง Fischl โอ้ยเป็นเจ้าหญิงแล้วเหรอโอ้เจ้าหญิงด้วยน่ารักขอให้ผู้สูงศักดิ์เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญจริงใจและเมตตาตลอดไป ความชั่วร้ายทั้งหลายจะต้องยอมศิราบต่อเธอเอ้ยเอาว่ะอันนี้น่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มหรือเปล่านะฮะแต่อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่เห็นว่า skin สอง อันนี้นะครับ Diluc จะเป็นการขายนะครับ ส่วนของ Fischl นี่จะเป็นการแจกฟรีนะครับ ต้องเล่นกิจกรรมเอา เรื่องถัดมานะครับ เนื้อเรื่องใหม่นะครับ quest ระดับตำนานใหม่นะฮะ เป็น quest ของ Kazuha เองนะครับ ใครที่เป็น main Kazuha นะครับแล้วอยากรู้เรื่องราวของเขามากขึ้นเนี่ย ทางช่องผมก็มีทำเนื้อเรื่องไปบ้างแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็น quest เนื้อเรื่องของ Kazuha แบบ pure ๆเลยนะครับ บอกเลยว่าผมคนนึงนะครับที่จะไม่พลาดในเรื่องของ Kazuha นะครับ แล้วก็มี hangout ใหม่นะครับผมเป็น hangout ของเฮโซนะครับกับดักพายุหมุนนะฮะ อันนี้ผมแบบว่าแอบไปเห็นมาก่อนแล้วนะ มันมี spoil มาแล้วนะครับ บอกเลยว่าน่ารัก <laughs> hangout ของเฮโซผมผมใช้คำว่าน่ารักได้เลยนะครับ เป็นหนุ่มหน้าหวานนะฮะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็อีกไม่นานนะครับเราน่าจะได้รู้พร้อมกันนะครับ ถัดมาเป็น quest โลกใหม่นะครับผม เพิ่ม quest โลกที่จำกัดเวลาด้วยนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะนะครับ อันนี้คือน่าจะนะ น่าจะทำได้นะครับ เฉพาะในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้นนะครับ หรือว่าเฉพาะ patch สองจุดแปด เท่านั้นนะครับ เพราะว่าคำว่าจำกัดเวลาเนี่ยมันก็จำกัดเวลาทั้งเกาะ Golden Apple ด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย quest ตรงนี้ที่มันบอกว่าจำกัดเวลาเนี่ยน่าจะเฉพาะนะครับในเกาะ Golden Apple นะ แล้วก็มีการเพิ่ม quest โลกต่างหากนะครับ คือจดหมายเหตุภาพยนตร์นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น quest ใหม่นะครับผมใน quest โลกนะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ เพิ่มสูตรอาหารใหม่นะฮะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว เฮ้ยไม่ใช่ ความจริงเพียงหนึ่งเดียว อันนั้นโคนันนะฮะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นอาหารของเฮโซนะครับแน่นอนนะ ผม confirm เลยนะฮะสองคือเพิ่มความสำเร็จใหม่บางส่วนในความทรงจำของหัวใจนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเฮโซเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีนามบัตรใหม่ของเฮโซนะครับเทมาริ แล้วก็มีบันทึกทะเลครามอันนี้น่าจะเป็นจาก Battle Pass นะครับ อันนี้เดาดูนะฮะ แล้วก็มีการเพิ่มหน้าคู่มือนักผจญภัยด้วยนะครับ คู่มือที่แสดง quest ที่แนะนำให้สำเร็จก่อนนะครับเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับ เป็นของที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็มีการเพิ่มหน้าเตรียมตัวต่อสู้นะครับ การเลื่อนขั้นตัวละครต่างๆ ยกเว้นนักเดินทาง และรางวัลผ่านการทดสอบใน Temple of the Lion เอ๊ะอันนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ น่าจะช่วยให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะปั้นตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปหาข้อมูลจากนอกเกมแล้วนะครับ สามารถดูข้อมูลได้ผ่านตัวเกมแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีละกันนะครับ เพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับฟังก์ชันนี้ เรื่องถัดมานะครับมีการเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ Fragile Resin สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้อาจจะเป็น Resin แบบกดหรือเปล่านะครับ ผมเองก็จำไม่ได้นะฮะ เพราะมันจะมี สอง อันใช่ไหม เป็น Resin ที่เราได้มาในช่วงต้นเกมนะครับ จะเป็นเสี้ยวพระจันทร์สีฟ้าๆนะครับ ให้เรามากดได้ที่ได้ หกสิบ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับในการน้ำชากดอันนั้นก็ได้ หกสิบ เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะมีการสอนใช้นะครับผมบอกเลยว่ามือใหม่ในยุคนี้ดีมากนะฮะ ถัดมานะคือเพิ่มข้อความแจ้งเตือนใหม่บางส่วนในหน้าโหลดนะครับ เอ๊ะหน้าโหลดหมายถึงข้อความตรงนั้นหรือเปล่าครับ เวลาเราโหลดเกมนะมันจะมีข้อความด้านล่างนะครับให้เราได้อ่าน อาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้นะครับ เรื่องถัดมานะครับผมเป็นเรื่องใน Spiral Abyss นะครับ ก็เป็นการปรับชั้น สิบเอ็ด นะครับ ตัวละครทั้งหมดในทีมได้รับโบนัสความเสียหายไฟ <laughs> ไอ้บ้าขาย Diluc นี่หว่า อันนี้ขาย Diluc แล้วนะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อัปเดตเซตศัตรูใน Spiral Abyss สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ อันนี้ก็เป็นปกติเนาะ หลังจากที่ Abyss Refresh หรือว่า Reset อีกครั้งนะครับหลังจากที่เวอร์ชัน สองจุดแปด อัปเดตไปแล้วนะฮะ พรแห่งจันทราทั้ง สาม ช่วงจะแบ่งเป็นดังนี้ อ่ะ มาดูซิมีอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงที่หนึ่ง หลังจากตัวละครเข้าสู่การต่อสู้ในทุก สอง วินาทีจะรับเอฟเฟกต์ Fortitude หนึ่ง ชั้นใช่ไหม ถ้าเกิดอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้ยเยอะอยู่นะ โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับได้มากสุด สาม ชั้น ถ้าเกิดเราบวกแบบง่ายๆก็ราวๆ หกสิบไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตัวละครที่อยู่ภายใต้สภาวะที่มี Fortitude สาม ชั้น ใช้ชาร์จโจมตีสู่ศัตรูจะปล่อยคลื่นกระแทกตรงตำแหน่งของศัตรูทำให้เกิดความเสียหายจริง ก็จะเป็น True Damage ใช่ไหม ซึ่งทุก สอง วินาทีจะสามารถปล่อยคลื่นกระแทกด้วยวิธีนี้ได้มากสุด หนึ่ง ครั้ง และเมื่อตัวละครออกจากการต่อสู้จะเป็นการลบเอฟเฟกต์ Fortitude ทั้งหมดที่มีอยู่ อันนี้น่าจะเป็นการบังคับให้เล่นตัว ดี พี เอส นะครับ แหม แล้วมีการบอกตัวทัดไฟด้วยนะ ให้เล่น Diluc หรอ อันนี้น่าจะเป็นกึ่งบังคับให้เล่นตัว main ดี พี เอส ยาวๆนะครับ ช่วงที่สองนะครับ เมื่อตัวละครนั้นไม่เกิดปฏิกิริยากระจายแก่ศัตรูอันนี้น่าจะอวย Kazuha ละดูทรงๆละ <laughs> พลังป้องกันของศัตรูลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที โดยเอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับกันได้มากสุด สาม ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะมีช่วงเวลาต่อเนื่องที่คิดแยกกัน และช่วงสุดท้ายนะครับ หลังจากที่การโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีหรือพุ่งโจมตีลงจากอากาศของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นถูกศัตรู การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี หรือพุ่งลงมาโจมตี จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ อันนี้ก็น่าจะ Kazuha หรือเปล่านะฮะ หรือไม่ก็พี่เซียวประมาณนั้นนะฮะ โดยที่เอฟเฟกต์นี้ในทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีจะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้ง ซ้อนทับกันได้มากสุด สี่ ชั้น แต่ละชั้นมีเวลาที่แยกกันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์มันจะหายไปถ้าเกิดว่าเราสลับตัวออกจากการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีการหมายเหตุไว้ด้วยนะครับว่าในการอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ เสียงพากย์ภาษาจีนบางส่วนอาจได้รับผลกระทบจากการบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้เสียงพากย์เป็นภาษาจีนนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับ ส่วนใครที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นอยู่หรือว่าภาษาอื่นก็คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ถัดมานะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ จากที่อ่านดูน่าจะเป็นพวกซามูไรนะครับ แล้วก็มี Specter ด้วยในระดับโลก สามถึงหก นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงการแสดงผลของ Rifthound ด้วยนะครับ เมื่อรับการโจมตี Rifthound นี่ก็คือไอ้พวกหมาหมาป่าให้มันลอยๆอยู่นะฮะ ถัดมาคือปรับการแสดงผลของ Specter นะครับ เมื่อรับการโจมตีถูกโจมตีจนกระเด็น เอ อันนี้ปรับก็ดีนะครับ จะได้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะฮะ ปรับลดพลังชีวิตและความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของ Specter และปรับเพิ่มเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตในการสะสม Fury ของ Specter ให้เต็มแสดงว่า Specter เนี่ยก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างก่อนหน้านี้ตอนอัปเดตมาใหม่ๆนะครับ ย้ำว่าใหม่ๆเลยนะ ตัวละครตอนนั้นที่ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็นิยมสำหรับผมนะ แล้วก็ได้ผมคิดว่าเหมาะแก่การนำมาฟาร์ม Specter เนี่ย ผมยกให้โยอิมิยะนะครับ ส่วนตัวละครตีใกล้หรือตัวอื่นนี่โอ้โหบอกเลยว่ายากมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะฟาร์มกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตเรื่องของระบบด้วยนะครับ เมื่อเก็บไอเทมที่ drop ลงมา หากจำนวนมีมากกว่า หนึ่ง ไอคอนของไอเทมที่ drop จะแสดงจำนวนที่ซ้อนทับกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างในกรณีของ Kazuha ละกันนะครับ สมมติว่าเราสู้กับพวก Hilichurl ใช่ไหม เราฆ่ามันตายปุ๊บไอเทมที่ drop นะครับบางทีมันเป็นไอเทมเดียวกันนะครับแล้วบางทีเราใช้ skill ของ Kazuha ที่ดูดศัตรูมาตรงกลางใช่ไหมมันก็จะมีไอเทมมากองๆกันนะครับซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะแก้ให้ทุกอย่างเนี่ยอันไหนที่เป็นไอเทมเดียวกันมันก็จะเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับให้เราได้เห็นแค่นั้น การแก้ไขระบบอันที่สองนะครับปรับปรุงตัวกรองคุณสมบัติของ Artifact นะครับจะแสดง Artifact ที่มีคุณสมบัติหลักตรงกับคุณสมบัติคัดกรองก่อนก็น่าจะปรับให้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการเพิ่มการแนะนำการฝึกฝนตัวละครนักเดินทางในเมนูตัวละครนะฮะอันนี้ก็น่าจะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่หรือเปล่านะฮะถัดมาเป็นเรื่องเสียงกันบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับคือการเพิ่มเสียงพากย์ของตัวละครบางส่วนไม่รับของขวัญอันนี้ก็น่าจะเหมาะคนที่ชอบแบบไปฟังเสียงตัวละครนะครับเรื่องที่สองนะครับปรับเอฟเฟกต์เสียงโจมตีของตัวละครบางส่วนให้เหมาะสมแสดงว่ามันต้องมีตัวละครบางตัวนะครับที่เอฟเฟกต์โจมตีไม่ค่อยแบบสอดคล้องกันหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีการปรับปรุงระดับเสียงเอฟเฟกต์ของฉาก cutscene บางส่วนนะครับปรับปรุงเสียงพากย์ของภาษาญี่ปุ่นเกาหลีและอังกฤษของตัวละครบางตัว quest และ เอ็น พี ซี ก็ได้ทำให้เราได้อินกันมากขึ้นนะครับแล้วก็การปรับปรุงอันสุดท้ายนะครับปรับปรุงเสียงในภาษาเกาหลีของตัวละครนักเวียงสายลมเวนติหนึ่งประโยคฮะหนึ่งประโยคเองเหรอหลังจากปรับแล้วเสียงและคำบรรยายจะตรงกันอ๋อเสียงมันเหลื่อมกันว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นอัปเดตส่วนสุดท้ายแล้วนะครับในกิจกรรมการอธิษฐานช่วงเดียวกันเมื่อเข้าสู่หน้าการอธิษฐานอีกครั้งจะแสดงหน้าการอธิษฐานที่เลือกไว้ครั้งก่อนถ้าเราค้างหน้าไหนไว้นะครับเวลาเราเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จะอยู่หน้านั้นนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนหน้าไปนะเรื่องที่สองนะครับคู่มือในหน้าเมนูไพมอนจะเปลี่ยนเป็น highlight version นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการพรีวิวหรือเปล่านะครับว่าเวอร์ชันนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับเรื่องที่สามนะแก้ไขปัญหาการขัดแย้งของปุ่มในหน้าเลือกตัวละครภายใต้โหมด controller ใบหน้าเลือกตัวละครนั้นปุ่มรับรางวัลความประทับใจจะถูกซ่อนและฟังก์ชันของปุ่ม แอล สาม คือตัวกรองอันนี้สำหรับคนที่เล่นบน พี ซี นะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อจอยอาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะและสุดท้ายนะครับในโหมด controller ไอเทมที่ไม่สามารถซื้อหรือแลกได้ในร้านค้ากิจกรรมปุ่มซื้อและฟังก์ชันการซื้อในข่าวจะถูกซ่อน <laughs> อ๋ออารมณ์แบบซื้ออะไรไม่ได้ก็จะไม่มีให้กดนะฮะโอเคประมาณนั้นว้าวเป็นการอ่านอัปเดตครั้งแรกของผมเลยนะครับบอกเลยว่าหลายๆอย่างทำดีนะหลายอย่างมีการอัปเดตที่ดีนะครับดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมคาดว่าอันนี้ยังไม่สุดนะครับน่าจะมีการอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่งตอน สามจุดศูนย์ นะครับตรงนั้นก็น่าจะมีหลายๆอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะแต่ตอนนี้ก็โฟกัสกับ สองจุดแปด ก่อนละกันนะครับกับเกาะ Golden Apple นะครับบอกเลยว่าใครนะครับผมที่ห่างหายจากการเล่นเกม Genshin ไปแล้วนะฮะแต่ว่าอยากจะกลับมาเต็มตัวนะครับก่อนจะไป สามจุดศูนย์ การมาฟาร์มเพชรที่เกาะ Golden Apple ก็เป็นอีกทางที่น่าสนใจมากๆเลยครับเอาล่ะนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอัปเดตในครั้งนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีครับ